ฟังแล้วฮะมันยังยืนยันไม่ได้ฮะ
ฟังแล้วท่านคุ้นหูกับน้ำเสียงที่มันมีการเผยแพร่อะไรไหมฮะ
คุณเคยได้ยินมนุษย์ร้อยเสียงไหมฮะก่อคดีขึ้นเยอะแยะนะครับ
แสดงว่ากรณีเช่นนี้ยังไม่เข้าข่าย หรือว่าการเผยแพร่ตรงนี้มันจะผิดพรบคอมไหมครับ
ก็ผู้เสียหายมันยังไม่มี
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่าถ้าถึงแม้จะเสียงคล้ายท่านมากที่สุดแต่การทำงานของตำรวจจะยากยิ่งขึ้นหรือว่าเจ้าหน้าที่จะยากยิ่งขึ้นไหมในการปฏิบัติหน้าที่
อันนี้ตอบไม่ได้นะฮะเพราะว่าผบ.สั่งงดสัมภาษณ์เลย
อ่าพาดพิงหรือเชื่อไปแล้วว่าเป็นท่านตรงนี้ ท่านมองว่ามีการดิสเครดิตท่านไหม
ก็มันเป็นเรื่องของกฎหมายนะฮะ ครับ วิทยามาตราสองน่ะ ใครเป็นผู้เสียหายพิสูจน์ได้หรือไม่นะครับ
แต่เบื้องต้นท่านเชื่อว่าไม่ใช่ท่านใช่ไหมคะที่เป็นผู้เสียหาย
อันนี้อันนี้ตอบไม่ได้ฮะอย่าไปผบ.ให้งดสัมภาษณ์นะ
ลองฟังเสียงหน่อยแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้มีคนอธิบายว่ายังไงอ่ะเปิดเสียงคลิปหน่อยฮะที่พูดถึง
เดี๋ยวกูไปจับให้ดูสักลายเอาไหม เอาไหม เอาป่ะ ทุกวันนี้มันก็ยังวิ่งมาอยู่เขาก็ยังฟ้องทุกวันมันวิ่งมานะรถหนึ่งศูนย์ประกอบการสามศูนย์ไม่เห็นมีจับอ่ะ ไปทำอะไรกันอยู่ ฮะใครมอเตอร์เวย์มาไหม เออทำหาอะไรกันอยู่อ่ะเก็บตังค์ไง เอาไหมเดี๋ยวฉันไปจับให้ดูสักคันหนึ่งเอาไหม ถ้าจับได้กูกระทืบพวกมึงนะ เอาเปล่า ไม่ทำหาอะไรกันเลยดีกว่าทางหลวงก็ห่วยแตก อย่าให้ด่านะ เพราะมันจะขึ้น รถตู้ทุกวันน่ะเช้าเจ็ดโมงเย็นสี่โมงเย็นมันยังไปส่งทุกวัน เป็นรถทะเบียนหนึ่งศูนย์น่ะประกอบการสามศูนย์น่ะ ทำไมจับไม่ได้อ่ะฮะ หมดสภาพแล้วมั้งพวกเนี้ย เขายังฟ้องอยู่ทุกวันน่ะ ฉันมีคนคอยแอบดูทุกวันน่ะ วิ่งขึ้นจากอ่างทองมาน่ะรถหนึ่งศูนย์น่ะเที่ยวรับคนละมาเรื่อย แล้วก็วิ่งเข้ามาน่ะรถตู้อ่ะ ใส่เสื้อขาวเห็นเห็นเลย ไม่ได้ใส่เสื้อสีอะไรให้มันแปลกประหลาดเลย แล้ววิ่งเข้ารูไปเนี่ยหนึ่งศูนย์ถ้าเข้ารูได้มีกี่คันนึงรู้ยัง รถที่อนุญาตให้ประกอบการขนส่งที่วิ่งเข้ามาในช่องนั้นได้มีกี่คันรู้ยัง สวัสดิ์พระอินทร์ รู้ไหม ฮะ รองผู้การทางหลวงยืนขึ้นดิ รู้ไหม อ่าแล้วไม่ทำไม่ทำแล้ว ฮะ ฉันสั่งไปตั้งหลายวันแล้วอายกองทัพเขาบ้างนะ ทำไมท่านต้องรู้เรียนเส้นนั้นนะท่านเรียกขนส่งมาถามดิครับว่า มันมีรถอนุญาตประกอบการขนส่งกี่คันก็เอาโพยมาวางกลางไว้ไอ้รถที่วิ่งเข้าไปที่ไม่มีทะเบียนตามนี้ก็ จับให้หมด ทำไมไม่เห็นทำเลยอ่ะ หรือจะต้องทำเป็นตัวอย่างให้ดู ฮะ เอ็งเป็นพวกธรรมกายหรือไง
อ่ะพอแค่นี้
ทั่วไปหมด แล้วมาด้านด้านปฏิเสธได้ไง มาด้านด้านปฏิเสธได้ก็มันชัดเจนอยู่แหม ผมไม่ต้องเห็นหน้าผมเห็นเสียงผมก็รู้ใช่แล้ว นะ
แต่เขาบอกว่าแต่ท่านบอกว่าไม่ใช่เสียงท่าน
<laughs> ก็คนอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละก็ไปพิสูจน์ได้นี่ นะจริงๆแล้วภาพก็มีนะ ไม่ใช่มีแต่เสียง